รู้ยัง สมัครเรียน SPU ง่ายๆ แค่ สี่ ขั้นตอน ผ่านช่องทางออนไลน์ จะอยู่ที่ไหนก็สมัครเรียนได้แล้วนะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส พี ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช คลิกสมัครเรียน เลือกสมัครเรียนกรุงเทพมหานคร กดเลือกเด็ก หกสิบห้า สมัครเรียนปริญญาตรี หรือเลือกสมัครตามทุนการศึกษาที่น้องๆสนใจ ขั้นตอนที่ สอง กรอกข้อมูลส่วนตัว ใส่เลขบัตรประชาชนและวันเดือนปีเกิดแล้วคลิกถัดไป กรอกข้อมูลส่วนตัวให้ครบถ้วนและกดบันทึก ขั้นตอนที่ สาม ชำระเงิน ให้น้องๆเลือกยอดเงินที่จะชำระก่อน สามารถเลือกได้ว่าจะชำระแค่ค่าสมัคร หรือชำระขั้นต่ำและค่าสมัคร หรือจะชำระแบบเต็มจำนวนและค่าสมัครก็ได้เช่นกัน จากนั้นเลือกวิธีการชำระเงินที่สะดวก จ่ายค่าสมัครและลงทะเบียนตามวิธีการที่เลือกไว้ ช่องทางการชำระเงิน น้องๆ สามารถเลือกช่องทางการชำระเงินได้ตามนี้เลยค่ะ สแกน คิว อาร์ Code สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นบนหน้าจอ เพื่อชำระเงินผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้เลย ชำระผ่านธนาคารกสิกรไทย หรือเคาน์เตอร์เซอร์วิสให้กดพิมพ์ใบชำระเงิน แล้วนำไปจ่ายผ่านเคาน์เตอร์ ธนาคารกสิกรไทย หรือเคาน์เตอร์เซอร์วิสทุกสาขา บัตรเครดิต ให้ตรวจสอบยอดเงินให้ถูกต้อง และคลิกไปที่หน้าชำระเงินด้วย credit card จากนั้นกรอกข้อมูลให้ถูกต้องก่อนชำระเงินค่ะ อินเทอร์เน็ตแบงกิ้งเลือกธนาคารที่ต้องการชำระเงิน และทำตามขั้นตอนที่กำหนด ก็สามารถชำระเงินได้ทันทีค่ะ ขั้นตอนที่ สี่ รอแป๊บนะ เดี๋ยวพี่ติดต่อไปหา ภายในหนึ่งวันหลังจากชำระเงินเรียบร้อยแล้ว ให้รอการติดต่อกลับจากพี่แนะแนวมหาวิทยาลัยศรีปทุม เพื่อรับคำแนะนำในการส่งเอกสารประกอบการสมัคร และการรายงานตัวค่ะ เพียงเท่านี้ก็สมัครเรียนได้แล้ว ส่วนใครมีคำถามก็ add ไลน์มาคุยกับพี่ๆหลังไมค์ได้เลย แล้วเจอกันที่ SPU นะคะ